มา 16 เต็มๆ แอดแพนพารวย หลักกิโลพาปัง 16 กรกฎาคม 66
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning.
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่มีเจตนาอื่นใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะทุกคนมาค่ะการบ้านชุดที่ 2 ติวกันต่อในวิชาความรวยนะคะเท่าที่อ่านความเห็นในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ มีคนบอกกินมาม่าอีกแล้วค่ะครู งวดนี้ต้องได้กินก๋วยเตี๋ยววะซ่านนะคะ บางคนได้ 16 เสมอทุน ได้เครื่องเดียวเกือบบ่พอค่าสู้รถโอ้ยตายแล้วนะคะ ค่าสมุดกับบ่ได้ค่าปากกากับบ่ได้วะซ่านนะคะ เอาใหม่นะคะ งวดนี้เราต้องปังแบบคะแนนสูงๆไปเลยนะ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มติวกันเลยนะคะ เริ่มจากชุดตัวเลขของแอดเป็นแพนพารวยสำหรับงวดที่ผ่านมา 1 กรกฎาคมแอดเป็นแพนก็พาเรารวยอยู่นะคะ ทุกคนสำหรับเลขสูตรตารางของเขาให้ 61 มา เลขออก 16 ออกเป็นตัวกลับนั่นเอง และนี่ก็คือคลิปที่ทางแอดมินได้นำมาฝากเพื่อนๆสำหรับงวดที่ผ่านมานั่นเองนะคะ และสำหรับงวดใหม่ 16 กรกฎาคมแอดเพนแพนให้มาเป็นเลขสูตรตารางของเขานะคะ จะมีเลข 41 91 64 94 3 ตัวจะมี 914 และ 614 นั่นเอง เน้นๆ 14อาจจะมาไหมสำหรับงวดนี้เป็นเลขสูตรตารางของแอดเพนแพนพารวยมาลุ้นไปด้วยกันว่างวดนี้แอดเพนแพนจะพาเรารวยไหมนะคะ และตามมาติดๆที่ชุดตัวเลขของ @IQ Idea นะคะทุกคน เมื่อวานแอดมินนำมาฝากแล้วนำมาเน้นย้ำกันอีกทีนึงเนื่องจากว่ามีเลข 94 ที่ตรงกันเลยกับเลขสูตรตารางของแอดเพนแพนพารวยแอดเพนแพนพารวยสูตรตารางก็มี 94 เช่นเดียวกัน ถือว่า 94 ตรงกันเลยกับเลขของ @IQ Idea ใบนี้มาลุ้นกันซึ่งงวดที่แล้วก็เข้าทั้งบนฟ้าและลงล่างเลยให้ 61 กับ 50 มา @IQ Idea ปรากฏว่าเลขออก 05 และ 16 นั่นเองมาลุ้นกันว่าจะเข้าอีกสำหรับงวดนี้ไหมนะคะ รวมไปถึงชุดตัวเลขใบนี้นะคะ เป็นข้อมูลใหม่แอดมินเจอมาเลยนำมาฝากสำหรับงวดใหม่นะงวดที่แล้วเขาบอกว่าให้ 50 แอดหลานกล้วยบินนะคะ ทุกคนซึ่งก่อนหน้านี้แอดมินก็เคยได้นำมาฝาก แต่ว่างวดที่แล้วไม่เห็นข้อมูลเลยไม่ได้นำมาฝากนั่นเองนะคะสำหรับงวด 16 กรกฎาคมแอดหลานกล้วยบินให้มา 3 ตัวเม็ดเดียวหางเดียวแขนๆเลย นั่นก็คือเลข 865 2 ตัวจะมี 86 85 และเลข 65 นั่นเองสำหรับชุดตัวเลขของแอดหลานกล้วยบินมาลุ้นกันว่าจะเข้าอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมนะคะ และจากนั้นเรามาดูการที่ชุดตัวเลขของเฮียนันนะคะ ทุกคนเฮียนันให้มาสำหรับงวดนี้ 16 กรกฎาคม 3 ตัวให้มาเม็ดเดียวเลยนั่นก็คือเลข 573 นะคะ ตัดเล่นจะมี 73 57 แล้วก็ 53 นั่นเอง ส่วน 2 ตัวลงล่างเฮียนันให้มาเม็ดเดียวเช่นเดียวกัน แต่ว่าให้เลขเบิ้ลมานั่นเองนะคะอ่ะงวดนี้ให้เบิ้ล66 มา 66 จะมาไหมเลขเบิ้ลจะมาไหมสำหรับงวดนี้ 16 กรกฎาคมมาลุ้นไปด้วยกันเลยนะคะ รวมไปถึงใบนี้เป็นเลขจากแอดเทพแอดเทพให้มา 16 กรกฎาคม 3 ตัวจะมีทั้งหมด 2 หางด้วยกันนั่นก็คือเลข 358 และ 368 นะคะ ส่วน 2 ตัวจะมี 58 กับ 68 นะคะ รวมไปถึง 35 ด้วยนะคะทุกคนมี 35 58 และ 68 ถือว่างวดนี้เลขของแอดเทพก็มีไม่เยอะนะคะทุกคนมีแค่ 3 หางเท่านั้นสำหรับเลข 2 ตัว ส่วน 3 ตัวก็มี 2 หางด้วยกันมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ว่าเลขไหนจะเข้าเจ้าไหนจะวินนะคะ จากนั้นเรามาดูกันที่เลขสายในบอกกันบ้างดีกว่า เป็นเลขจากแอดฟินิกนั่นเองให้มาสำหรับงวดที่แล้ว เลขของแอดฟินิกในช่วงโค้งสุดท้ายก็ให้เด่น 5 มี 0550 ด้วยนะคะ ก็ถือว่าเข้าสำหรับเลขของแอดฟินิกในช่วงโค้งสุดท้ายสำหรับใบนี้นะคะ 16 กรกฎาคมเป็นเลขสายในบอกนั่นเองเขาบอกว่าถ้า 9 มา 100% ต้องมา 90 91 94 นะคะ เน้นๆ 9009 นะคะ เน้นๆ 90 นั่นเองนะอาจจะเป็นยังไงจะมาไหมสำหรับเลข 9009 งวดนี้ 0 จะยังคงเหลือไหมนะคะ 0 ที่เหลือจะมี 02 04 และเลข 08 ที่ยังไม่มามี 30 นี้นะคะทุกคน 02 04 และ 08มาลุ้นกันจะเป็นยังไงสำหรับงวดนี้นะคะ และใบนี้เป็นเลขจากแอดส่วนแตงเจ้าของเดียวกันกับแอดฟินิกนั่นเองให้มาเป็นชุดเต็มนะคะ 16 กรกฎาคม 3 ตัวจะมี 891 271 594 971 และ 397 นั่นเองสำหรับ 2 ตัวฝั่งซ้ายจะมี 91 94 97 นะคะ ฝั่งขวา 70 71 72 แล้วก็ตรงกลาง 15มีทุกตำแหน่งจะเป็นยังไงสำหรับงวดนี้เลขของแอดส่วนแตงนะทุกคนมาลุ้นไปด้วยกันเลยส่วนชุดเน้นชุดตัดเจ้าของข้อมูลเขาจะให้อีกทีหนึ่งนะคะ รวมไปถึงแนวทางโค้งสุดท้ายของแอดฟินิกเขาก็จะลงไว้ก่อนเลขออก 1 วันในช่วงดึกๆก่อนเลขออกนั่นเองนะคะ และสำหรับใบนี้นะคะ ทุกคนเป็นเลขจากแม่บุญเหลือแม่บุญเหลือให้มาเป็นเลขเด่นลงล่างนั่นเองจะมี 3 4 แล้วก็ 5 3x 4x และ 5x อาจจะเป็นเลขอะไรสำหรับเลขของแม่บุญเหลือ เรามาลุ้นไปด้วยกันสำหรับงวดนี้นะคะ และจากนั้นมาต่อกันด้วยกับชุดตัวเลขของแอดเชษเมืองอุบลนะคะ ทุกคนเป็นข้อมูลใหม่ แต่ว่าเป็นข้อมูลที่มีอยู่จริงสำหรับงวดที่แล้วแอดเชษก็ให้ 16 มาเช่นเดียวกัน ปรากฏว่าเลขก็ออก 16 สำหรับงวด 1 กรกฎาคมนะคะ และสำหรับงวดใหม่ อาจารย์เชษเมืองอุบลให้มาแล้วนะคะ 3 ตัวจะมี 417 945 และ 514 นั่นเอง 2 ตัวจะมี 14 17 94 และ 45 แน่นอนเลยถือว่ามีเลข 2 หาง 14 กับ 94 นี้มาตรงกันเลยนะคะกับเลขสูตรตารางของแอดแพนพารวยแอดแพนพารวยก็ให้ 1441 และ 94 มาด้วย ซึ่งตรงกันเลยกับเลขของอาจารย์เชษฐ์เมืองอุบลนั่นเองมาลุ้นกันว่าจะเข้าไหมสำหรับงวดนี้นะคะ และทีนี้เรามาดูกันที่เลขหลักกิโลกันบ้างดีกว่า เรียกได้ว่ามาแรงมากณจุดนี้นะคะ ทุกคนสำหรับเลขหลักกิโลเรียกได้ว่าออกติดกันมาหลายงวดเช่นเดียวกันตั้งแต่ 27 นะคะ ทุกคนออก 2772 แล้วก็ต่อมางวดล่าสุดเลยนะ ก็ออก 16 กับ 5005 นั่นเอง เรียกได้ว่าเลขหลักกิโลก็เป็นเลขที่ดังมากๆเช่นเดียวกันสำหรับงวดนี้นะคะ และทีนี้ผู้คนก็จับตามองไปที่เลขที่ยังไม่ออกนั่นเองนะคะ และแล้วก็โฟกัสไปที่เลข 1881 นั่นเองนะคะ และ 1881 นี้เรียกได้ว่าเข้าโครงการคนละครึ่งของครึ่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นเลขเด่นเลขดังสำหรับงวดนี้กันเลยทีเดียว เลข 18 นะคะ ทุกคนเลขหลักกิโลที่ยังไม่มานะคะมาลุ้นกันจะเป็นยังไงสำหรับงวดนี้เลขหลักกิโลจะเข้าไหมมาลุ้นไปด้วยกันเลยนะคะ และสำหรับชุดตัวเลขใบนี้เป็นเลขจากแอดดุยพรานให้มาสำหรับงวดนี้ 16 กรกฎาคมนะคะ เจ้าของข้อมูลบอกว่าเป็นชุดวัดดวงนั่นเอง ส่วนชุดเต็มก็จะให้อีกทีหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าชุดเต็มชนกันกับเจ้าอื่นๆนั่นเองนะคะสำหรับงวดนี้ 3 ตัวแอดดุยพรานให้มาจะมี 504 และ 514 นั่นเองอีกครั้งนะคะ 3 ตัว 504 และ 514 นั่นเอง และสำหรับ 2 ตัวของแอดดุยพารานให้มาจะมีเลข 04 กับ 14 นั่นเอง04 จะมาไหมแน่นอนเลยถือว่ามีเลข 14 นี้ตรงกันเลยนะคะ กับเลขสูตรตารางของแอดแพนพารวยแอดแพนพารวยก็ให้ 4114 มาเช่นเดียวกัน ถือว่าตรงกันเลยกับเลขของแอดดุยพรานงวดนี้มาลุ้นกันจะเป็นยังไงนะคะ เราจะได้กินมาม่าหรือชาบูจะทราบผลไปด้วยกันนะคะ ซึ่งบางคนก็ถูกเยอะเหมือนกันสำหรับงวดที่ผ่านมา บางคนได้ 3 ตัวตรงๆ บางคนได้เป็นแสนเป็นล้านแอดมินดีใจด้วยนะสำหรับคนที่สอบผ่านได้คะแนนสูงๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่สอบไม่ผ่านนะชีวิตยังมีงวดหน้าเสมอนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นำมาแบ่งปันเพื่อนๆ เพื่อให้เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจ ส่วนการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับทุกท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย เฮงเฮงรวยรวยสอบผ่านไปด้วยกันทุกพื้นที่เลย ใครที่สอบไม่ผ่านงวดที่แล้ว แอดมินขอให้สอบผ่านในงวดนี้นะ สอบผ่านแบบให้ได้คะแนนเยอะๆเลยนะคะ สำหรับวันที่ 7 เดือน 7 แอดมินไปงานนะคะทุกคนมีงานวันที่ 7 เดือน 7 แล้วก็อาจจะได้หยุด 7 ถึง 8 จำนวน 2 วันนะ เลยแจ้งเพื่อนๆก่อนนะคะ อาจจะได้หยุดวันที่ 7 ถึง 8 หรืออาจจะได้หยุดแค่วันที่ 8 นะคะ ถ้าวันที่ 7 พอทำข้อมูลได้แอดมินก็อาจจะลงคลิปในวันที่ 7 ส่วนวันที่ 8 ก็น่าจะได้หยุดอย่างแน่นอนนะคะ แล้วเจอกันใน EP หน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามไว้นะคะ ผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยมาณที่นี้ จนกว่าจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคน อย่าเจ็บ อย่าจนสวัสดีค่ะ ให้พี่น้องเฮ่งเฮ่งมันหมาน สุขุสุคนเด้อค่ะเด้อ
You make me feel so.